สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการเด็กติดเลขและ อี พี นี้นะครับน้องๆก็อยู่กับพี่ภูมินะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับโจทย์ที่พี่หยิบมาติวให้กับน้องๆเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่มักจะหยิบเอาไปออกเป็นข้อสอบม สาม สอบเข้าม สี่ หรือพวกข้อสอบแข่งขันทั้งหลายเนี่ยเขาก็นิยมนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นตำรานะครับนะหรือว่าสนามสอบต่างประเทศเนี่ยเขาชอบมากนะครับเพราะโจทย์ในแนวนี้เนี่ยมันมีความสวยในตัวโจทย์ของมันอยู่นะครับโจทย์มันจะเป็นยังไงนะครับยากง่ายขนาดไหนและมีเทคนิคอะไรในการทำโจทย์ประเภทนี้นะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับ มาครับน้องครับ ข้อนี้เขาบอกว่านะครับกำหนดให้นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันเป็นรากทั้งสามนะครับของสมการอันนี้เป็นสมการกำลังสามนะครับโจทย์อยากรู้ว่าครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม สามตัวนี้คูณกันแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องก็ต้องไปแก้หา เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เนี่ยสามตัวนี้จากสมการอันนี้ออกมาให้ได้ใช่ไหมเจอสมการแบบนี้แล้วทำไง ใจเย็นๆนะบางคนใจร้อน น้องกระจายกำลังสามได้ไหมได้ถูกไหมน้องแต่ว่าเราไม่ควรโอเคไหมครับตัวนี้เรายังไม่ควรกระจายโอเคป่ะนะบอกใจร้อนพี่อยากกระจายรู้สูตรด้วยรู้ด้วยว่ามันกระจายยังไงเนี่ยขอกระจายได้ไหมใจเย็นๆทุกคนครับข้อนี้ถ้าเกิดน้องกระจายนะครับมันก็คิดได้เหมือนกันแต่รับรองเลยว่าขี้ไหลเป็นโลหิตแน่นอนโอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้นะใจเย็นๆนะทุกคนขอมองมันหน่อยได้ไหมทุกคนครับ ขอสมมุติตัวแปรได้ปะเนี่ยน้องพี่ขอมองง่ายๆแบบนี้ได้ไหมว่า พี่ขอให้นะครับก้อนนี้ x ลบหนึ่งตัวนี้เป็น a แล้วกันขอให้ ให้ครับ a ของพี่เนี่ยคือ x ลบหนึ่ง แสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนคือใครก็คือ a กำลังสามถูกต้องไหมงั้นตัวต่อมาเนี่ยน้องที่มันเป็น x บวกสองทั้งหมดกำลังสามเนี่ยขอมองว่า x บวกสองของพี่ตัวเนี้ยขอมองว่าเป็น b แล้วกัน b ของพี่นะครับคือ x บวกสองแสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเลยเนี่ยก็คือใคร ก็คือ b กำลังสามจริงไหมครับคราวนี้ ขวามือตัวนี้ของเราล่ะคะ ขวามือตัวนี้อย่าบอกนะว่ามันคือ c น่าเกลียดเลยนะครับทุกคนครับอย่าอย่าสมมุติว่าเป็นตัวแปร c นะทุกคนเห็นอะไรป่ะว่าถ้าหนูจับนะครับนะลองจับ a กับ b เนี่ยสองตัวนี้เอามันมาบวกกัน ถ้าจับ a กับ b บวกกันเกิดอะไรขึ้น x บวกกับ x กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งบวกกับสองกลายเป็นหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมากลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งแล้วมันตรงกันไหมมันตรงกันน่ะนั่นก็แสดงว่านะไอ้ทางขวาของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันคือใคร สีฟ้าตัวนี้น้องฟ้าตัวนี้คือใครมันก็คือ a บวก b ดังนั้นทั้งก้อนเลยนะมันก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองจึงทำให้เราได้ว่าทุกคน นี่นี่นี่บอกไว้หน่อยว่าจะเห็นว่านะ a บวก b ของน้องเนี่ย มันเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งของเราพอดีถูกไหม ใช่ไม่ใช่ทางขวามือตัวนี้ของเราพอดีจริงไหม น้องดังนั้นสมการของเราครับสมการครับ มันจะเปลี่ยนแล้วครับ มันจะกลายเป็น a กำลังสามบวกกับ b กำลังสามนี่คือฝั่งซ้ายมือของเรา ถูกไหมคะ จะเท่ากับใครนะ ขวามือของเราคือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามนั่นเอง ได้ไหม โอเคแล้วนะ คราวนี้นี่แหละน้อง ตัวนี้แหละควรกระจายและทุกคนเวลาเรากระจายเนี่ยกระจายได้เป็นอะไรครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามกระจายได้ออกมากลายเป็น ไหนบอกพี่ภูมิหน่อย ดังลั่นมั่นใจทุกคนบอกเลย เจอหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามกระจายได้กลายเป็นหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลัง และบวกกับสามหน้า หลังกำลังสองและบวกด้วยหลังกำลังสามใช่ไม่ใช่ แต่นี้บางคนเนี่ยเจ๋งกว่านั้นทุกคนครับเขาบอกว่านี่พี่ภูมิพี่ภูมิเห็นปะเนี่ยสองตัวตรงกลางเนี่ย มันมีตัวร่วมอยู่ ขอดึงตัวร่วมได้ไหมได้ได้ตัวนี้ดึงตัวร่วมได้ครับ น้องสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้นะครับ หน้ากำลังสามกับหลังกำลังสามขออนุญาตเขียนใกล้ๆกันแล้วกันนะ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ยที่มันดึงตัวร่วม ใครเป็นตัวร่วมบอกพี่ภูมิได้ไหมบอกเลยว่าสามตัวร่วมแน่ๆเพราะเห็นชัดสุด นอกจากนั้นมีใครอีกบ้าง มีหน้าแล้วก็มีหลังเป็นตัวร่วม ในวงเล็บก็จะเหลือแค่หน้า บวกกับหลังแค่นี้เองได้แล้วนะคะ แสดงว่าหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามน้องสามารถกระจายได้กลายเป็นหน้ากำลังสามบวกกับหลังกำลังสามบวกสามหน้าหลังคูณกับหน้าบวกหลังแบบนี้ได้ ชัดแล้วเนาะงั้นพี่ขอกระจายเลยครับ กระจายตัว a บวก b ทั้งหมดกำลังสามเนี่ยน้องตัวเนี้ยกระจายแบบนี้แล้วกันครับทุกคนครับ ถ้ากระจายแบบนี้ปุ๊บนะมันจะมีความสวยงามเกิดขึ้นครับทุกคน ซ้ายมือเนี่ยพี่เฉยไว้ก่อน a กำลังสามบวก b กำลังสามมาเฉยไว้ ขวามือกระจายออกมากลายเป็น a กำลังสามบวกกับ b กำลังสามบวกกับสาม ab คูณอยู่กับ a บวก b นั่นเอง และหนูจะเห็นว่า ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี้ยมี a กำลังสามทั้งสองฝั่ง ตัดได้ไหมตัดได้ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็คือย้ายไปลบนั่นแหละจริงปะตัดได้เอาแล้ว b กำลังสามอ่ะตัดได้ปะก็ตัดได้เหมือนกันสุดท้ายแล้วนะครับ ตัด a กำลังสามออกตัด b กำลังสามออกปุ๊บเนี่ยน้องสุดท้ายมันจะเหลือแค่สาม เอ บี คูณอยู่กับ a บวก b แล้วเท่ากับเท่ากับศูนย์นั่นก็แสดงว่าน้องถ้า a คูณ b คูณกับ a บวก b เป็นศูนย์แบบนี้หนูจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ก็ได้จริงไหมหนูจะได้ใครออกมาเนี่ยจะได้ a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์หรือ a บวก b เท่ากับศูนย์จริงไหมครับ แล้ว a ของเราคือใคร a ของเราคือ x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x จะได้ x จะได้หนึ่ง b ของเราเท่ากับศูนย์ b ของเราคือใครครับ x บวกสองก็คือ x บวกสองเท่ากับศูนย์ x จะได้ลบสองและสุดท้ายทุกคนครับ a บวก b เท่ากับศูนย์น้อง a บวก b คือ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แก้ x ออกมา x จะได้ ลบหนึ่งส่วนสองก็จบแล้วครับทุกคนครับ x ที่เราได้ออกมาสามตัวเนี้ยมันคือใคร มันก็คือ x หนึ่ง x สอง x สาม อย่างที่โจทย์เขาต้องการ งั้นใครเป็น x หนึ่งใครเป็น x สองใครเป็น x สามก็แล้วแต่เราเลยถูกไหมครับ ตัวนี้นะครับนะถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้เงื่อนไขอะไรมาเนี่ยพี่ก็ขอให้ง่ายๆเลยว่าอันนี้คือ x หนึ่ง x สองแล้วก็ x สาม โจทย์อยากได้ว่า x หนึ่งคูณกับ x สองคูณกับ x สามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนูก็บอกเลยว่ามันคือหนึ่งคูณอยู่กับลบสอง แล้วคูณกับลบหนึ่งส่วนสองคิดเลขไม่ผิดนะ ตัวนี้จะตอบตอบหนึ่งนั่นเอง ข้อนี้ตอบหนึ่งครับทุกคนครับ การคิดเลข ไว้ใจได้ถูกไหมลบเจอลบเนี่ยตัวนี้เป็นบวกแน่ๆถูกไหมสองตัวนี้ก็ตัดกับสองอันนี้ได้ จริงไหมครับ สุดท้ายแล้วจะเหลือแค่หนึ่งคูณกับหนึ่งคูณกับหนึ่งก็ได้ได้หนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบหนึ่งครับ จบเรียบร้อยครับ จดให้เสร็จก่อน จดก่อนจดก่อน จดก่อนจดก่อนครับทุกคนครับ ทีนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับนะที่พี่ยกมาเนี่ยน้องมันให้อะไรเราบ้าง น้องมองแล้วเนี่ยมันให้อะไรเราบ้างไหม สิ่งที่โจทย์ข้อนี้เขาให้เรามานะครับน้องครับนะสิ่งที่โจทย์เขาเขาสอนเราสำหรับข้อนี้ น้องจะพบว่าครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ หนูไปเจอเนี่ยก้อนสีฟ้าแบบนี้ครับ หนูไปเจอ a กำลังสามบวกกับ b กำลังสามนะครับแล้วเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสาม น้องสามารถอ้างได้ทันทีเลยครับว่า a ของหนูจะต้องเป็นศูนย์ b ของหนูจะต้องเป็นศูนย์ a บวก b ของหนูจะต้องเป็นศูนย์นั่นเอง คือพูดง่ายๆว่า เจอ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามเมื่อไหร่นะ จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ได้เลย a เท่ากับศูนย์ b เท่ากับศูนย์ a บวก b เท่ากับศูนย์แก้หาค่า x ได้ออกมาเป็นคำตอบทันที ชัดไหม ได้แล้วนะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ข้อนี้เขาเขาสอนเราเคลียร์แล้วนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเรานะครับนะรู้เทคนิคตัวนี้แล้วเราไปเจอข้อนี้ทุกคนบอกเลยมันกระจอกมาก นี่เห็นปะถ้าเรามองว่านะครับนะก้อนสีเหลืองของเราเนี่ยคือ x ลบหนึ่งตัวนี้คือ a ก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ a กำลังสามใช่ไม่ใช่ มองว่าก้อนสีเขียวของเราตัวนี้คือ b น้อง แสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนก็คือ b กำลังสามถูกต้องไหมซ้ายมือของน้องเนี่ยจะเป็น a กำลังสามบวกกับ b กำลังสามใช่ไหมครับ คราวนี้ขวามือ ขวามือเนี่ยลองเอา a กับ b มาบวกกันก่อนก็ได้ นี่ a กับ b บวกกัน เหลืองกับเขียวบวกกันได้ใคร ได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งพอดี เท่ากับก้อนฟ้าไหม เท่ากัน นั่นก็แสดงว่าขวามือของหนูเนี่ยคือ มันก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามจริงไหมครับ ถ้าหนูไปเจอ a กำลังสามบวก b กำลังสามแล้วเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามแบบนี้เมื่อไหร่นะ หนูอ้างเลยว่าแต่ละก้อนจะต้องจะต้องเป็นศูนย์คือ a ต้องศูนย์ b ก็ต้องศูนย์ a บวก b ของหนูก็ต้องศูนย์นั่นเอง จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ได้เลยครับ a ของหนูคือ x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ตายตาย x ได้ใคร แก้หา x ออกมา x ได้หนึ่ง b ของหนูคือก้อนสีเขียวคือ x บวกสอง x บวกสองเท่ากับศูนย์น้อง แก้ x ออกมา x ได้ลบสองและ a บวก b ของหนูคือก้อนสีฟ้า ก้อนสีฟ้าคือ สอง x บวกหนึ่ง สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ออกมาได้ x ออกมาได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองคำตอบเนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกันถูกไหมใช่ไม่ใช่เนี่ยเหมือนกันเดะเลยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับนะต่อไปนะเจอ a กำลังสามบวกกับ b กำลังสามแล้วเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามหนูบอกเลยว่าจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ได้ทันที แก้หาค่า x ออกมา x ที่ได้ออกมาก็เป็นคำตอบของเรานั่นเองโอเคนะครับนะตัวนี้นะถ้าหนูไม่จำตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะหนูทำวิธีตรงได้ไหมอ่ะก็ทำได้เหมือนกันถูกไหมแต่ถ้าเกิดจำเทคนิคตัวนี้ได้มันไวกว่าไหมมันไวกว่าโอเคไหมครับได้นะครับคราวนี้ทุกคนครับนะเราจะเอาเทคนิคตัวนี้นี่แหละนะมาใช้ในการแก้โจทย์สอวนข้อนี้กันทุกคนครับข้อสอบสอวนข้อนี้เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่าให้ x หนึ่ง x สอง และ x สาม เนี่ยมันเป็นคำตอบของสมการสมการกำลังสามอีกแล้วจริงไหมใช่ไม่ใช่แล้วคราวนี้เขาอยากได้อะไรจงหา x หนึ่ง บวก x สอง บวก x สาม น้องก็ต้องไปแก้หา x หนึ่ง x สอง x สาม มาจากสมการอันนี้จริงไหมถ้าหนูรู้วิธีตรงหนูก็ทำได้ถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วจริงไหมครับว่าเฮ้ยดูมานิดนึงถ้าเรามองว่า สิบเอ็ดลบ x ตัวเนี้ย สิบเอ็ดลบ x ตัวนี้นะครับคือ a แสดงว่าก้อนนี้ก็คือ a กำลังสาม <coughs> มองว่า สิบสามลบ x ตัวนี้คือ b ก้อนนี้ก็ต้องเป็น b กำลังสามแน่ๆถูกต้องไหมแล้วหนูเห็นทางขวาไหมยี่สิบสี่ลบ สอง x นี่ใครลองเอา a กับ b มาบวกกันก่อนก็ได้เอาเหลืองกับเขียวมาบวกกันทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคนจะเห็นว่าสิบเอ็ดลบ x บวกกับสิบสามลบ x จะได้ยี่สิบสี่ลบ สอง x พอดีถูกต้องป่ะนั่นก็แสดงว่าทางขวามือของน้องมันก็คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองถูกต้องไหมแล้วเห็นอะไรไหมเนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมครับถ้าหนูเจอ a กำลังสามบวก b กำลังสามแล้วเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามแบบนี้เมื่อไหร่ทุกคนบอกเลยว่าทุกคนก็แค่จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์จับ a เท่ากับศูนย์จับ b เท่ากับศูนย์จับ a บวก b เท่ากับศูนย์แก้หาค่า x แค่นั้นเองจริงไหมครับจับ a เท่ากับศูนย์จับ b เท่ากับศูนย์จับ a บวก b ตัวนี้เท่ากับศูนย์ น้อง a ตัวเนี้ยเท่ากับศูนย์ a คือสีเหลือง สิบเอ็ดลบ x เท่ากับศูนย์ x จะเท่ากับ สิบเอ็ด b ตัวเนี้ยคือสีเขียว สิบสามลบ x เท่ากับศูนย์ x จะเท่ากับ สิบสาม a บวก b เท่ากับศูนย์ a บวก b คือ ยี่สิบสี่ลบ สอง x ยี่สิบสี่ลบ สอง x เท่ากับศูนย์ย้ายลบ สอง x ไปอีกฝั่งกลายเป็น สอง x สอง x เท่ากับ ยี่สิบสี่ x เดียวจะเป็น สิบสอง x ทั้งสามค่าที่หามาได้ทั้งสามตัวนี้คือใครก็คือ x หนึ่ง x สอง x สาม ที่โจทย์ต้องการจริงไหมงั้นพี่ขอให้ ให้ก้อนนี้ตัวนี้เป็น x หนึ่ง อันนี้เป็น x สอง และอันนี้เป็น x สาม เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับหลังจากนั้นครับ น้องโจทย์อยากได้อะไร x หนึ่ง บวก x สอง แล้วก็บวก x สาม หนูก็บอกเลยว่ามันคือ สิบเอ็ด บวก สิบสาม แล้วก็บวก สิบสอง คิดเลขไม่ผิดจะตอบ สามสิบหก ก็แค่นี้เองได้ไหม ได้สบายมากเห็นไหมครับน้องครับนะจดให้เสร็จก่อนไวไหมสำหรับเทคนิคตัวนี้ไวจริงไหมครับนะถ้าเกิดว่าหนูไม่ใช้เทคนิคหนูจะทำวิธีตรงได้ไหมก็ทำได้เหมือนกันจริงป่ะน้องวิธีตรงพี่สอนให้ยังสอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ในส่วนของพี่นะครับนะก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับน้องครับนะวันนี้นะครับนะแล้วเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะครับจะมีเทคนิคอะไรนะครับมามอบให้น้องอีกนะครับมาสอนน้องๆอีกเนี่ยนะครับนะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับและที่สำคัญนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กับพวกพี่ด้วยนะครับนะพิมพ์คอมเมนต์นะครับนะอยากให้พวกพี่เอาข้อสอบสนามไหนเอามาถ่ายทอดเทคนิคนะครับหรือเอาเทคนิคมาสอนให้กับน้องๆเนี่ยน้องก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับในส่วนของพี่วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อๆไปนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
คอร์สคณิตศาสตร์ม.ต้นปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เพื่อต่อยอดสู่ระดับชั้นม.ปลาย เนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคที่เปลี่ยนโจทย์ยากให้เป็นโจทย์ง่ายในสไตล์วี ตะลุยโจทย์หลากหลาย พร้อมพิชิตข้อสอบโรงเรียนชั้นนำและข้อสอบแข่งขัน สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่ วี ทุกสาขา